ตื่นเต้นมากค่ะ เราพยายามทำงาน ให้มันเป็นสไตล์เรามากที่สุด อาจจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนิดนึง ไม่มีถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มี backdrop
เราโชคดีมากเลยค่ะ เพราะว่า Jo Malone London เขามา scented our wedding ให้คุณฟิลิกซ์น่ารักมาก เขาก็พยายามจะทำความรู้จักกับเราว่า
อืม
character เราเป็นยังไง เราอยากจะได้ mood แบบไหนในงานของเรา
ซึ่งความพิเศษอย่างหนึ่งของคุณฟิลิปก็คือเขาเข้าใจผู้ชายด้วย เวลาเราได้กลิ่นแบบนี้ผู้ชายจะรู้สึกว่ามั่นใจ
คือทราบว่ามันสำคัญมาก ๆ เพราะว่านอกจาก mood moment ต่าง ๆ แล้วเนี่ยทราบว่าอีกอันนึงที่สำคัญมากคือเรื่องของกลิ่นที่บางทีเราลืมไปเหมือนกัน บางทีคนมาแสดงความยินดีกับเรา
ก็รวมไปถึงตัวเราด้วยในอนาคตว่าทุกครั้งที่เราได้กลิ่นเนี้ยภาพในความสุขของเราในวันนี้
มันก็จะวูบกลับมาเพราะว่า moment อันเนี้ยสำคัญสุด ช่วงแรกของเราเนี่ยที่เราทำ
ครับผม
Scent Your Wedding กับ Jo Malone นะคะ ก็จะเป็นช่วง Welcome ตอนเช้า เราสองคนก็เลยเลือกเป็นของ Orange Blossom
แล้วก็ Nectarine Blossom plus Honey ครับ
ช่วง morning ช่วงเช้าของเรานะคะ ก็จะเป็น lime basil and mandarin นะคะ ผสมกับ
English Oak แล้วก็ Red Currant นะครับ ซึ่งเวลามาผสมกันปุ๊บเนี่ย มันได้กลิ่นของความเป็น fruity แล้วก็ floral ผมว่าการที่เราได้มีงานของเรา แล้วเราได้ personalize ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากที่สุดละ
อืม
เพราะว่าคุณก็ได้เป็นตัวของตัวเอง เจ้าสาวก็เป็นเจ้าสาวของผม
โอ้
ผมก็เป็นเจ้าบ่าวของเขานะครับ นี่น่าจะเป็นความสุขที่สุดที่เราจะเป็นได้แล้วครับ